คุณคือผู้แข็งแกร่งที่สุดในโลกนี้ที่เหนือกว่าจักรพรรดิองค์ก่อนเพียงคนเดียวแต่ลูกสาวสุดที่รักของคุณไม่เพียงถูกคนอื่นรังแกอย่างโหดร้ายแม้แต่ร่างกายของเธอยังเกือบถูกเซียนตัวเล็กๆเข้าครอบครองที่แท้ลูกสาวของคุณขณะสำรวจดินแดนลับแห่งหนึ่งถูกเซียนจากโลกเบื้องบนมองออกว่าเธอคือร่างกายแห่งเต่าสูงสุดเซียนชราที่ตายไปนับพันปีตัดสินใจลงมาสู่โลกเบื้องล่างเพื่อยึดร่างของลูกสาวคุณเมื่อคุณได้รับข่าวคุณขับรถม้าศักดิ์สิทธิ์พุ่งตรงมาด้วยความเร็วพร้อมกับฟ้าคำรันก้าวชั้นดังก้องไปทั่วฟ้าและดินขณะที่แสงวิญญาณของการยึดร่างกำลังจะตกลงสู่ร่างของลูกสาวคุณเฉินชิงชิงในวินาทีนั้นร่างของคุณปรากฏขึ้นต่อหน้าลูกสาวอย่างเด่นชัดพ่อโง่เมื่อเห็นผู้มาเยือนเฉินชิงชิงยิ้มด้วยความดีใจความตึงเครียดที่สะสมมานานคลายลงทันทีที่คุณปรากฏตัวความกังวลทั้งหมดผ่อนคลายลงอย่างสิ้นเชิงคุณยกมือขึ้นฝ่ามือขวางแสงวิญญาณนั้นไว้เบาๆแสงวิญญาณที่แผ่ออร่าอันน่าสะพรึงกลัวในวินาทีที่ใกล้ถึงฝ่ามือของคุณแตกสลายไปทันทีอย่างไม่สามารถต้านทานได้เป็นไปไม่ได้เด็ดขาดเซียนชราที่อยู่ข้างหน้าส่ายหัวกล่าวหลังจากคุณบทขยี้การโจมตีนั้นคุณไม่ได้เลือกที่จะสนใจชายชรานั้นก่อนแต่ลูบหัวลูกสาวแล้วยิ้มกล่าวว่าอย่ากลัวพ่อจะตัดเจ้าโคมไฟเก่านี่ให้ลูกงั้นรีบหน่อยสิเฉินชิงชิงส่งเสียงงอนเบาๆหยิบดาบโฮ่อยู่ยื่นให้คุณคุณยิ้มอย่างอ่อนโยนรับดาบโฮ่อยู่จากมือของเฉินชิงชิงหันกลับมามองชายชราที่อยู่ในสภาพวิญญาณสายตาของคุณเย็นชาลงทันทีฟันหนึ่งดาบแสงดาบที่เฉียบคมปนเปื้อนด้วยแสงดาวพุ่งฟันไปยังชายชรานั้นเซียนชรากัดฟันแน่นพลังฝึกฝนที่ถูกกดไว้ถึงขีดสุดของขอบเขตแผ่นดินระเบิดออกมาทันทีใช้พลังวิญญาณจำนวนมากอย่างหนักหน่วงหลบการโจมตีนี้ไปได้ในตอนนี้วิญญาณของเขากลายเป็นโปร่งแสงยิ่งกว่าเดิมหากยังไม่สามารถหาครอบครองร่างกายได้เขาจะต้องเข้าสู่การหลับไหลอย่างแท้จริงเดิมทีคิดว่าโลกเบื้องล่างแห่งนี้เขาสามารถกดขี่ได้ด้วยมือเดียวเพราะในช่วงรุ่งเรืองเขาคือราชันเซียนแต่ใครจะคิดว่าในโลกนี้ยังมีผู้แข็งแกร่งเช่นนี้อยู่ในวินาทีที่เขาลงมาเต๋าแห่งสวรรค์ลงมือกดพลังของเขาลงทั้งหมดบังคับให้ลดลงมาถึงขอบเขตแผ่นดินที่เรียกกันนี้จุดสูงสุดในโลกอื่นเขายังสามารถเจรจากับเต๋าแห่งสวรรค์ได้ใช้พลังครึ่งเซียนออกมาแต่เต๋าแห่งสวรรค์ของโลกนี้เขาหาไม่เจอด้วยซ้ำยิ่งไม่ต้องพูดถึงการเจรจาในสภาวะที่อ่อนแอเขาตัดสินใจฝืนทำลายผนึกออร่าบนร่างพุ่งสูงขึ้นกระทันหันมีท่าทีราวกับจะทะลุขีดจำกัดของฟ้าดินนี้ดูเหมือนใกล้จะฝ่าข้ามขอบเขตไปและในใจของคุณเสียงเครื่องจักรอันว่างเปล่าดังก้องขึ้นพื้นที่นี้เริ่มพังทลายโปรดเจ้าของร่างรีบสังหารผู้นี้มิฉะนั้นเต๋าแห่งสวรรค์ของโลกนี้จะไม่อาจทนพลังของขอบเขตเซียนได้และจะพังทลายลงทันทีเมื่อถึงตอนนั้นโลกนี้จะกลายเป็นความว่างเปล่าเต๋าแห่งสวรรค์นี้เปราะบางขนาดนั้นเลยเหรอทำไมถึงทนเซียนตัวเล็กๆไม่ได้คุณสูดหายใจลึกปัดความคิดมากมายทิ้งไปหันไปพูดกับเฉินชิงชิงด้านหลังอย่างช้าๆว่าชิงเอ๋อพ่อจะสอนดาบหนึ่งเล่มให้ลูกสามารถฟันทุกสิ่งในฟ้าดินทำลายกฎเกณฑ์หมื่นอย่างของสวรรค์พูดจบคุณยกมือขึ้นถือดาบโฮ่อยู่ขึ้นอีกครั้งแม้ว่าดาบโฮ่อยู่ในตอนนี้ถูกเขาผนึกไว้แต่ในฐานะดาบคู่กายของจักรพรรดิองค์ก่อนแม้ถูกผนึกเมื่อเผชิญหน้ากับจักรพรรดิองค์ก่อนมันก็ไม่เกรงกลัวเช่นกัน กฎแห่งดวงดาวบนร่างคุณไหลเวียนเข้าไปในตัวดาบ พร้อมกับการไหลเวียนของกฎ พลังดาบดวงดาวพุ่งขึ้นสี่ทิศ วินาทีต่อมาพลังดาบนับหมื่นสายพุ่งออกไปราวกับดวงดาวนับพันลอยผ่าน พุ่งตรงไปยังชายชรา ดาบนั้นราวกับเจาะทะลุอดีตและอนาคต หลังจากฟันดาบหนึ่งครั้งเหนือสำนักดาบถามดาวเสียงดาบดังก้องไม่หยุด พลังดาบพุ่งไกลนับหมื่นลี้ พลังดาบที่เฉียบคม ก้องกังวานอยู่เหนือสำนักดาบถามดาว นานแสนนานไม่อาจสลายไป และออร่าของชายชรา ก็หายไปจากโลกนี้แล้ว ราวกับไม่เคยมาเยือน ดาบนี้ของคุณแสดงพลังอันยิ่งใหญ่และน่าตกตะลึง นี่คือสิ่งที่ทุกคนในขณะนี้คิดในใจ ไม่ว่าจะเป็นเฉินชิงชิง หรือเจ้าสำนักดาบถามดาว รวมถึงศิษย์สำนักดาบถามดาวทั้งหมด ต่างตกตะลึงกับดาบที่คุณแสดงออกมา ไม่อาจหาคำใดมาเปรียบได้ มองไกลไปยังรอยดาบที่หลงเหลือบนท้องฟ้า หากไม่ซ่อมแซมให้ทันเวลา เกรงว่าไม่นาน สำนักดาบถามดาว จะกลายเป็นสถานที่รกร้างแห่งเดียวในเขตนี้ หลังจากดาบหนึ่งครั้ง ลมฝนยังคงอยู่ โลกกลับคืนสู่ความสงบดังเดิม ทิ้งไว้เพียงศิษย์สำนักดาบถามดาวที่วุ่นวาย คุณกล่าวลาคนที่ปรึกษา แล้วพาเฉินชิงชิงขึ้นรถม้าศักดิ์สิทธิ์เพื่อกลับไปยังราชวงศ์ชิงหยูพร้อมกัน ระหว่างทางในรถม้าเสียงสงสัยของเฉินหยานหยานดังขึ้น เธอมองคุณ ถามว่าคุณแสดงดาบเมื่อครู่ได้อย่างไร ออร่านั้นเกินกว่าขอบเขตแผ่นดินทั่วไปแล้ว เมื่อได้ยินคุณตอบตามจริงว่าได้ เฉินหยานหยานมองคุณ ชั่วขณะหนึ่งรู้สึกเหมือนมึนงง สวรรค์นั่นคือการมีอยู่อย่างไร เส้นทางเซียนและเส้นทางแผ่นดินที่บันทึกในตำราโบราณ ในสายตาทุกคนเริ่มเลือนลาง เมื่อเห็นคุณบอกว่าเป็นจักรพรรดินี เกือบเป็นลมด้วยความตกใจ ตนเองทำอะไรลงไปลักพาตัวเซียนมา นึกถึงตอนแรกที่พบคุณ และคิดถึงเจ้าหมอนี่ที่แกล้งเป็นอ่อนแอแต่แข็งแกร่งทำให้เธอบาดเจ็บสาหัสไม่พอ อีกทั้งยังได้ช่วงชิงร่างกายของเขา ทันใดนั้นความโกรธเกรี้ยวปรากฏบนใบหน้า ไอ้สารเลวจริงๆ อีกด้านหนึ่งในหมู่ศิษย์สำนัก มีเสียงอุทานดังขึ้นไม่ขาดสาย แม้แต่บางคนที่หลับไหล ผนึกตนเองนับพันหมื่นปีใกล้ตาย ต่างปลดผนึกของตน พุ่งออกมา บนเขาทีนจีทียนจีหลับตาสนิท นิ้วนับคำนวณผ่านไปครู่หนึ่ง ใบหน้าของเขาเผยรอยยิ้มดีใจ เขาหันกลับมามองสาวน้อยที่กำลังดีดพิณด้านหลัง กล่าวด้วยความยินดีว่าโอกาสมาถึงแล้วโอกาสอะไร เมื่อได้ยินเธอตกใจกับความดีใจกระทันหันของทียนจี รู้สึกงงงวย โอกาสที่เธอจะลงเขาได้ ฉันจะลงเขาไปทำไม สาวน้อยรู้สึกสงสัยในใจ ตั้งแต่เธอขึ้นเขา เข้าสำนักก็ไม่เคยลงเขาอีก ไม่ใช่ว่าเธอไม่อยาก แต่ชายชรานี้ไม่ยอมให้ นานวันเข้าก็ชินชา 10 ปีก่อนเขาก็พูดแบบนี้ เธอไม่ได้ใส่ใจเลย ลงเขาไปทำอะไรฉันอยู่ที่นี่ดีดพิณของฉัน เลี้ยงนกของฉัน ชมวิวของฉันไม่ดีเหรอ ทันใดนั้นทียนจีหยิบไม้บรรทัดในมือขึ้น ชี้ไปที่หัวของสาวน้อย โอ้ยชายชราน่ารังเกียจ สาวน้อยด่าเบาๆด้วยความเจ็บ แต่เขาดูเหมือนจะลืมไปแล้ว อาจารย์ของเธอเก่งในการสังเกตทียนจี ความคิดเล็กๆน้อยๆของเธอเขียนอยู่บนหน้าเต็มไปหมด เธอจัดผมที่ยุ่งเหยิงจากการถูกตี ถามว่าเพื่อแย่งชิงตำแหน่งนั้นเหรอ สำหรับเส้นทางแผ่นดินที่เรียกกัน เธอไม่อยากแย่ง แต่ก็ต้องไปแย่ง สาวน้อยชื่อเวิร์นหยาน เป็นคนอายุสั้น เกิดมาพร้อมเส้นชีพจรพิการ โชคชะตากำหนดให้มีชีวิตไม่เกิน 18 ต่อมาเธอพบกับอาจารย์ของเธอ ทียนจี ตั้งแต่นั้นมา เธอก็ไม่เคยลงเขาอีก และการบุกเส้นทางแผ่นดิน การได้ตำแหน่งคือวิธีเดียวที่เธอจะมีชีวิตต่อ เพราะเธอมีชีวิตถึงตอนนี้ได้ อาศัยทียนจีช่วยต่อชีวิตให้ มิฉะนั้นเธอตายไปนานแล้ว ไปเถอะเธอลุกขึ้นเก็บพินโบราณเข้าไปในมิติคำนับทียนจีจืออย่างสุดซึ้ง งั้นฉันไปละทียนจีจือพยักหน้าเบาๆ ไม่พูดอะไรถือเป็นการยอมรับคำสาบาน บนเขาทีนจีมีสาวน้อยทียนจีก้าวเข้าสู่โลกมนุษย์ย้อมสีฝุ่น หันกลับมองผ่านไปพันปี เขานี้ยังคงเป็นเขาทียนจี แต่ไม่เห็นทียนจีจือคนเดิม ไม่ว่าจะเป็น9เขตใหญ่ของแดนใต้ หรือเขตอื่นทั้งสามหรือในสำนักรวมและตระกูล ภายในสำนักและประตู ในราชวงศ์มีออร่านับไม่ถ้วนพุ่งสู่ท้องฟ้า ผู้แข็งแกร่งที่ผนึกตนเองมานานหลายปี หยิบไพ่ใบสุดท้ายออกมาเพื่อต่อชีวิต เพราะเส้นทางเซียนที่เงียบสงัดมานาน เมื่อครู่กระทันหันปล่อยออร่าออกมา ออร่าที่จางๆคล้ายมีคล้ายไม่มี ไม่เพียงเท่านั้น ออร่าแห่งเส้นทางแผ่นดินก็เริ่มคลายตัว พันปีก่อนทียนจีจือเคยกล่าวว่าเต๋าแห่งสวรรค์บกพร่อง เส้นทางแผ่นดินและเส้นทางเซียนยากจะปรากฏ เมื่อจำนวนผู้อยู่ในขอบเขตแผ่นดินถึงจุดวิกฤต เส้นทางเซียนก็จะปรากฏ เพราะโลกนี้ยากจะรองรับผู้อยู่ในขอบเขตแผ่นดินมากมายขนาดนั้น หากเป็นไปตามแนวทางเดิม เมื่อเส้นทางเซียนปรากฏโลกนี้จะต้องล่มสลาย แต่ตอนนี้เต๋าแห่งสวรรค์ใหม่ได้ปรากฏขึ้น เส้นทางแผ่นดินและเส้นทางเซียนสามารถเปิดได้ โลกนี้จึงรอดพ้นจากการล่มสลาย ดังนั้นผู้ที่ผนึกตนจึงตื่นขึ้นทีละคน อัจฉริยะเหล่านี้ แต่ละคนคือบุคคลแห่งยุค มีร่างกายพิเศษสุดยอด แต่โชคร้ายเกิดมาในยุคที่เต๋าแห่งสวรรค์บกพร่อง พบกับยุคที่เต๋าแห่งสวรรค์ไม่สมบูรณ์ จึงต้องผนึกตนเองรอคอยเส้นทางแผ่นดิน และผู้ที่ถึงจุดสูงสุดของขอบเขตแผ่นดินชั้น9ขาดเพียงก้าวเดียวก็จะก้าวสู่ขอบเขตเซียน และในตอนนี้ ในเขตตะวันออกสามบรรพบุรุษของตระกูลตงฟาง มองเข็มทิศที่เริ่มหมุนกระทันหัน ใบหน้าเผยรอยยิ้มแห่งความยินดี ออกมาโดยไม่รู้ตัว ตงฟางกวงผู้มีร่างกายแห่งแผ่นดินกำหมัดชนกัน สงครามปะทุขึ้น รอมานานหลายปี เส้นทางเซียนกำลังจะมาถึงแล้ว หัวหน้าตระกูลตงฟางยิ้มเย็น นี่ของตงฟางเจี้ยนถึงเวลาทวงคืนแล้ว โบราณสถานที่เงียบสงัดมานานหลายปี ในช่วงครึ่งปีนี้ผุดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ยิ่งยืนยันข่าวลือว่าเส้นทางแผ่นดินกำลังจะเปิด เพราะโบราณสถานคือของขวัญ และเป็นจุดจบด้วย ขณะนี้ในโบราณสถานแห่งใหม่ เห็นเพียงอสูรกายสูงร้อยจ้างคล้ายคางคก รูปโฉมอัปลักษณ์ อสูรกายเหยียบไฟลึกลับ กดพื้นดินจนเป็นหลุมใหญ่ บนร่างของมัน ชายหนุ่มชุดม่วงกำลังยิ้มเยาะมองฝูงชนด้านล่าง ฝูงมดปลวกยังกล้าคิดแย่งของกับศิษย์คนนี้ เมื่อได้ยิน ฝูงชนที่เหลือมองความรกร้างรอบตัว และมองม้วนหนังแกะที่ลอยอยู่ตรงหน้าชายหนุ่ม ต่างมีสีหน้าไม่กล้าเชื่อ ม้วนหนังแกะนี้บันทึกคัมภีร์แผ่นดิน เป็นเคล็ดวิชาคู่หูของจักรพรรดิไฟในตำนาน บันทึกวิธีควบคุมไฟนับหมื่นวิธี และความเข้าใจทั้งชีวิตของจักรพรรดิไฟเกี่ยวกับเต๋าแห่งไฟ และโบราณสถานที่พวกเขาอยู่ตอนนี้ คือสถานที่สืบทอดของจักรพรรดิไฟ ม้วนหนังแกะที่ถูกล้อมด้วยแสงไฟ คือมรดกทั้งชีวิตของจักรพรรดิไฟ ว่ากันว่าเมื่อปีนั้นจักรพรรดิไฟใช้เคล็ดวิชานี้ สังหารทุกทิศในเส้นทางแผ่นดินฆ่าจนไม่มีใครในเต๋าแห่งไฟกล้าเรียกตนว่าจักรพรรดิอหังการยิ่งนัก บัดนี้เขาได้ก้าวสู่เส้นทางเซียนไปแล้ว มุ่งไปยังโลกเบื้องบนที่ทุกคนใฝ่ฝัน มองมรดกตรงหน้า พวกเขาไม่อาจเกิดความคิดอยากแย่งชิง เพราะชายหนุ่มชุดม่วงผู้นั้น มาจากหนึ่งในเก้าตระกูลใหญ่แห่งแผ่นดินตระกูลซ่ง ชื่อซ่งหมิงจื้อ เป็นศิษย์ของตระกูลซ่ง เพิ่งตื่นจากผนึกไม่ถึงครึ่งเดือน มีร่างกายไฟวิญญาณ มีความสามารถในการควบคุมเต๋าแห่งไฟสูงมาก อสูรกายยักย้ายใต้ร่างเขา ว่ากันว่าเป็นอสูรกายครึ่งชีวิตที่เกิดพร้อมเขา ชื่อราชาวงศ์ม่วง อยู่ในจุดสูงสุดของขอบเขต3แห่งโชคชะตา เป็นอสูรศักดิ์สิทธิ์ ส่วนพวกเขาเพิ่งเข้าสู่ขอบเขต3แห่งโชคชะตา จะไปแย่งชิงกับเขาได้อย่างไรถ้าไม่ใช่หาความตาย และในตอนนั้น บนทางเล็กข้างๆ สาวน้อยที่กอดดาบสีเขียวไว้ในอ้อมแขน ค่อยๆเดินออกมา มองอสูรกายยักย้ายที่ยืนอยู่กลางลาน ปากเล็กๆอ้าค้างโดยไม่รู้ตัว คางคกตัวใหญ่จัง ฝูงชนได้ยินคำนี้ บางคนอดหัวเราะไม่ได้ มองเห็นบรรยากาศไม่ดี รีบปิดปากแน่น กลัวว่าซ่งหมิงจื้อจะสังเกตเห็น บนอสูรกาย ใบหน้าของซ่งหมิงจื้อดำคล้ำไปหมด แม้ว่าอสูรกายครึ่งชีวิตของเขาจะคล้ายคางคกจริงๆ แต่เขารังเกียจที่สุดที่คนอื่นเรียกอสูรกายครึ่งชีวิตของเขาว่าอย่างนั้น เพราะรู้สึกเหมือนถูกด่าไปด้วย สาวน้อยบ้านไหนกล้าพูดจาไร้มารยาท ควรถูกตัดเขากำหมัดแน่นอีกครั้ง ไฟลึกลับรวมตัวขึ้น หมัดหนึ่งพุ่งไปทางสาวน้อยอย่างแรง ฝูงชนมองสาวน้อยที่ไม่มีท่าทีป้องกัน ต่างรู้สึกหนาวเหน็บแทนเธอ ขณะที่หมัดไฟใกล้ถึงตัวสาวน้อย ดอกบัวไฟพุ่งออกจากด้านหลังเธออย่างรวดเร็ว บดขยี้หมัดไฟนั้นจนแตกสลาย ทั้งสองปะทะกัน เสียงระเบิดดังก้องในโบราณสถาน ควันหนาที่ยกตัวจากการระเบิดจางลง ซ่งหมิงจื้อสายตาเย็นชา จ้องไปยังร่างที่เลือนรางข้างหน้า ตะโกนถามว่าเธอเป็นใคร ตั้งแต่เขาตื่นมาได้ครึ่งเดือน ต่อสู้ในโบราณสถาน3แห่ง ทุกครั้งได้ผลตอบแทนเต็มที่ ไม่เคยมีใครรับการโจมตีของเขาได้ ไม่ว่าเขาจะจ้องมองด้วยความโกรธแค่ไหน ตั้งแต่เขาฟื้นตัวมาเป็นเวลาครึ่งเดือน เห็นเพียงเขาเคาะหัวสาวน้อยที่กอดดาบ ดูว่าเจ้าใหญ่นี่ทำไมถึงชอบถูกตีนัก ครั้งก่อนเกือบถูกดาบฟัน ครั้งนี้เกือบถูกไฟเผา สาวใช้เสี่ยวยาอัน รู้สึกว่าหัวของเธอ ดูเธอว่าเด็กน้อย ทำไมถึงชอบโดนตีขนาดนี้ แต่จริงๆมันคือคางคกใช่ไหม มองตามทิศที่เธอชี้ ไม่ดูยังดีพอดูแล้วตกใจ ค่อนข้างแปลกตาจริงๆ เธอไอเบาๆ มองซ่งหมิงจื้อข้างหน้าด้วยสีหน้าขอโทษ ขอโทษนะ มองตามทิศทางที่เธอชี้ไป หวังว่าคุณจะไม่ถือสา ดีมาก เธอเคลื่อนไหวคอเบาๆ เมื่อได้ยินใบหน้าของซ่งหมิงจื้อดูแย่มาก พลังขอบเขต3แห่งโชคชะตาระเบิดออกในทันที เมื่อเห็นคนที่พุ่งมาหา เฉินชิงชิงรู้สึกปวดหัว เดิมทีเธอไม่อยากยุ่งวุ่นวายที่นี่มาก เธอมาที่นี่เพื่อลองเสี่ยงโชค ดูว่าจะหาวิธีควบคุมไฟอันยอดเยี่ยมของจักรพรรดิไฟได้ไหม ซ่งหมิงจื้อถูกไฟห่อหุ้มทั่วร่าง อักษรรูนสีแดงเหลืองลอยวนรอบตัว ฝ่ามือหนึ่งตีลงมาที่เธออย่างตั้งฉากขณะที่ฝ่ามือใกล้ถึงหัวเธอ เงาดอกบัวไฟด้านหลังเธอกระพริบกระทันหัน แสงแดงหลายสายพุ่งออกมา ทะลุผ่านร่างของเขา และในชั่วพริบตานั้นร่างของเขา ถอยหลังไปอย่างรวดเร็ว ถอยไปหลายเมตรถึงจะทรงตัวได้ เมื่อเห็นดังนั้นผู้คนรอบข้างที่ดูอยู่ ต่างมีสีหน้าตกตะลึง สายตามองเฉินชิงชิง เต็มไปด้วยความประหลาดใจ คนนี้แข็งแกร่งมาก หรือจะเป็นคนที่ตื่นจากผนึกของตระกูลจักรพรรดิอีกคน และด้านข้าง เมื่อเห็นเจ้านายถูกตีกระเด็นอสูรกายครึ่งชีวิตคำรามใส่เฉินชิงชิงอย่างโกรธเกรี้ยว ไฟลึกลับใต้เท้าพลุ่งพล่าน อากาศรอบข้างร้อนขึ้นทันที เฉินชิงชิงไม่รีบร้อนประสานสองนิ้วช้าๆ แสงดาวพุ่งออกจากปลายนิ้ว รวมตัวเป็นพลังดาบ สิ่งที่ไหลจากปลายนิ้วของเธอ คือพลังกฎที่คุณใช้บ่อย กฎแห่งดวงดาว เมื่อเห็นพลังดาบแสงดาวนั้น ฟันไปยังอสูรกายครึ่งชีวิตของตน ซ่งหมิงจื้อตะลึงค้างอยู่กับที่ เพราะออร่าที่พุ่งออกจากดาบนั้นทำให้เขารู้สึกหวาดกลัว ดาบนี้เขาไม่อาจต้านทานได้ ราชาวงศ์ม่วงเกิดพร้อมกับเขา เป็นอสูรกายครึ่งชีวิต พวกเขามีความเชื่อมโยงที่แยกไม่ออก หากราชาวงศ์ม่วงบาดเจ็บเขาก็จะไม่รอดเช่นกัน เมื่อเห็นดังนั้นเขากัดฟันแน่น มองท้องฟ้าด้วยความตื่นตระหนกตะโกนว่า บรรพบุรุษทำให้เขารู้สึกตกใจ และเส้นทางแผ่นดินก็ใกล้เปิดแล้ว เขาไม่อยากให้เกิดอะไรไม่คาดฝัน เมื่อเสียงร้องขอความช่วยเหลือดังจากปากซ่งหมิงจื้อ ฝูงชนอดไม่ได้ที่จะตกตะลึง หรือจะมีผู้พิทักษ์เต๋า สาวน้อยอายุไม่มาก มือเล็กๆ กลับโหดเหี้ยมขนาดนี้ วันนี้ข้าจะสั่งสอนแทนพ่อแม่ของเจ้าให้ดี ยังไม่เห็นตัวแต่ได้ยินเสียงก่อน เห็นเพียงพลังดาบที่ฟันไปยังราชาวงศ์ม่วง ขณะใกล้ถึงราชาวงศ์ชายชราถือไม้เท้ารูปงูปรากฏขึ้น ต่อหน้าสิงราชาวงศ์อย่างเด่นชัด เขาใช้ไม้เท้าแตะพลังดาบเบาๆ พลังดาบแสงดาวแตกสลายเป็นเสี่ยงๆทันที แต่กระจายหายไป ชุดคลุมดำไม้เท้างู เขาคือซ่งจี บรรพบุรุษที่สามของตระกูลซ่งว่ากันว่าเสียชีวิตไปแล้วมิใช่หรือ ฝูงชนมองชายชราที่ปรากฏกระทันหัน หัวใจเต้นระรัว คนนี้เหมือนกับคนบนเขาดาบเทวะ เป็นอสูรกายเก่าที่รอดจากเส้นทางแผ่นดิน แสงดาวของดาบแปรเปลี่ยนเป็นชิ้นส่วนในชั่วพริบตา